เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่846อามันมาหาอาสมามีคนแอบมองพวกเขาอาสมาก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอามันบอกเธอว่าเขารู้สึกว่ามีคนอื่นอยู่แถวนี้ถามว่าทำไมเธอถึงได้กรีดร้องเธอบอกเธอรู้สึกว่ามีบางคนอยู่ที่นี่เช่นกันแต่อาจจะเป็นเพื่อนๆเธอเอ่ยขอบคุณเขาสำหรับการตกแต่งและชุดที่เธอกำลังสวมใส่ถามเขาว่าเธอดูเป็นอย่างไรบ้างเขาก็ชมว่าเธองดงามเธอบอกเขาโกหกเธอยังแต่งตัวไม่เสร็จเรียบร้อยขอให้เขาช่วยเธอก่อนที่จะพากันออกไปเธอขอบคุณเขาที่ซื้อชุดสวยจากดีไซเนอร์มาให้อามันคิดในใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนซื้อชุดนี้เธอเดินไปปิดประตูหันหลังไปทางอามันขอให้เขาผูกเชือกให้อามันกำลังผูกเชือกไฟกระพริบจะดับหลายครั้งอาเลียเข้ามาเห็นพวกเขาอาเลียถามชาสมาว่าโอเคไหมเพราะได้ยินเสียงกรีดร้องอาสมาบอกเธอสบายดีอาเลียก็อ้อมมาเหยียบเท้าอามันบอกเขาว่าซูคีเรียกหาเมื่ออามันออกไปแล้วอาเลียก็เสนอตัวผูกเชือกด้านหลังให้ถามว่าการตกแต่งที่นี่เป็นอย่างไรบ้างอาสมาชอบเพราะอามันทำเพื่อเธออามันเดินมาตามทางเดินสงสัยว่าทำไมอาสมาถึงคิดว่าเขาเป็นคนจัดหาชุดมาให้เธอฝ่ายอาสมาก็บอกอาเลียว่าอามันจัดหาชุดนี้มาให้ทำให้เธอนั้นมีความสุขมากเขาทำให้คืนแห่งนวราตรีของเธอมีความพิเศษการเต้นดันดิยาคืนนี้จะสนุกเป็นสองเท่าอาเลียไม่พอใจที่อามันทำทั้งหมดนี้จึงแอบหยิบกรรไกรอันเล็กมาตักเชือกผูกชุดด้านหลังเพื่อจะให้อาสมาขายหน้าที่ห้องโถงซูคีคุยกับแขกเห็นกาบีมาก็ยิ้มเข้ามาต้อนรับหันไปถามหาอาสมากับอามันเพราะว่าแขกและญาติมากันหมดแล้วต่อมาในขณะที่ทุกคนเต้นรำไฟดับลงกาบีก็ประกาศให้ทุกคนฟังเขาไฟสว่างขึ้นเขาจึงบอกว่านวราตรีคืนนี้จะสุดพิเศษฝ่ายซูคีที่ยืนอยู่กับเอกัมถามว่าเคยเห็นผู้ชายของอาเลียบ้างไหมเอกัมบอกยังไม่เคยเห็นอาเลียพูดถึงใครซูคีคิดในใจว่าอาเลียนั้นกำลังรุ่มร่ามกับลูกชายเขาต่างหากอาเลียที่เต้นรำอยู่หาทางเบี่ยงตัวไปเต้นดันเดียกับอามันซิลกี้กับอามันเห็นเชือกชุดของอาสมาก็เป็นกังวลอามันจึงได้พาเธอปลีกไปและใช้ผ้าคลุมให้เธอ เธอถามว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าเธอกำลังประสบปัญหาเธอแน่ใจว่าจะไม่มีคู่ชีวิตที่ดีกว่านี้เช่นเขาเขาคือคู่ชีวิตที่แท้จริงของเธอเธอสวมกอดและหอมแก้มเขาก่อนจะผละไป อาเลียมองด้วยความโกรธเดินเข้ามาหาอามันจะกอดเขาอามันถามว่าเธอกำลังทำอะไรกาบีเดินผ่านมาเห็นทั้งสองก็ตกใจรีบผละจากกันด้านฝ่ายอาสมาเข้าไปในห้องนอนเอ่ยขอบคุณมาตารานีที่ได้พาอามันเข้ามาใกล้ชิดเธอมากขึ้นและปกป้องเธอที่ด้านนอกกาบีเอ่ยขอโทษทั้งสองที่เขาเข้ามาผิดเวลากำลังจะผละไปอามันรีบปฏิเสธและแนะนำว่าอาเลียนั้นเป็นเพื่อนของอาสมากาบีชมอาเลียก็ชมว่าน่ารักตัวเขาเองนั้นก็เป็นเพื่อนของอาสมาด้วยเช่นกันชมว่าเธอนั้นเต้นรำเก่งมากอาเลียขอบคุณกาบีและอยากจะเย้ยอามันเธอจึงได้พูดทำนองจีบกาบีอามันหึงอาเลียก็ท้ากาบีว่าเขาคงจะหิวแล้วจึงได้ชวนเขาออกไปทานอะไรข้างในกาบีก็หันมาเอ่ยต่ออามันว่าเธอนั้นช่างน่าทึ่งมากอาเลียก็ตะโกนเร่งให้เขารีบตามเข้าไป อามันตามเข้าไปข้างในมองทั้งสองอย่างไม่พอใจที่ต่างพูดคุยกันอย่างสนุกสนานคิดในใจว่าเขารู้ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้อาสมาเข้ามาหาอามันถามว่าเขาเห็นเหมือนกันไหมกาบีกับอาเลียนั้นดูเข้ากันได้ดีอามันปฏิเสธเสียงเข้มอาสมาขอโทษเธออาจพูดอะไรผิดไปหรือไม่เขาก็รีบอ้างขึ้นมาว่าอย่าได้ไปจับคู่เหมือนกับอย่างป้าอาสมาเอ่ยขอโทษว่าเธอแค่คิดเท่านั้นอามันบอกมันเป็นชีวิตของอาเลียเธอจะเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองอาสมาบอกกาบีเองนั้นก็กำลังมองหาหญิงที่จะแต่งงานด้วยแต่เราควรจะรู้สิ่งที่อยู่ในใจของอาเลียด้วยเช่นกันอาสมาขอตัวพระไปอามันก็เป็นกังวลอาสมานำของว่างไปเสิร์ฟให้กับซูคีและเอกัมที่ทั้งสองครอบครัวยืนคุยกันอยู่เธอบอกมีเรื่องที่จะคุยกับคุณลุงจากนั้นเธอบอกอะไรบางอย่างอามันเข้าไปหาอาเลียเธอขอให้เขาไปหาภรรยาของเขาและจูบเธออามันกระซิบให้ฟังเขาก่อนเอกัมเรียกอาเลียเธอก็ผละไปหาพวกเขาถามว่ามีเรื่องอันใดเอกัมบอกว่าอยากจะคุยกับเธอต้องการจะทราบว่าเธอเป็นเพื่อนกับกาบีหรือไม่เพื่อจะได้รู้ว่าเขานั้นเหมาะกับเธอในฐานะคู่ชีวิตหรือไม่อาเลียก็ตกใจและเป็นกังวลก่อนจะบอกว่าเธอคิดว่ากาบีกับเธอนั้นสามารถลองรู้จักกันได้ทุกคนยิ้มแต่ว่าอามันนั้นโกรธเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 847 ซูคีบอกเอกัมว่าใครจะรู้ทั้งสองเจอกันแบบนี้ได้รู้จักกันเพื่อจะได้แต่งงานกันอาเรียคิดว่าอามันทำให้เธอเต้นตามเขามานานแล้วและคราวนี้เป็นตาของเธอที่จะทำให้เขาร้อนรนบ้างซูคีคุยกับเอกัมว่ามิตรภาพของเราสำเร็จผลแล้วเราก็จะได้ผู้ชายมาให้กับลูกสาวของเอกัมแล้วเอกัมกับซูคีก็จับมือกันอามันสีหน้าโกรธจะผละไปอาสมาเรียกเขาไว้ขอให้เขามาแสดงความยินดีกับอาเลียซูคีมองตามคิดว่าตอนนี้อาเลียจะได้เลิกยุ่งกับลูกชายเขาเสียทีอาสมาพาอามันมาตรงหน้าอาเลียบอกกับอามันว่าเธอเคยบอกเขาแล้วว่าไม่มีใครจะปฏิเสธกาบีได้อามันบอกเขาคิดว่าอาเลียไม่ควรรีบอาเลียบอกอาสมาว่าเธอนั้นยังไม่ได้ตอบตกลงเรื่องการแต่งงานแค่อยากจะทำความรู้จักกันก่อนอาสมาบอกถ้าหากได้พูดคุยรู้จักกันก็จะเป็นความคุ้นเคยที่ดีและจะปฏิเสธเขาไม่ได้และในฐานะเพื่อนเธออยากจะแนะนำอาเลียว่าควรที่จะบอกเขาทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตทั้งอาเลียและอามันต่างก็มองหน้ากันอาเลียก็ทำเป็นพยักหน้าอาสมาบอกกับอาเลียต่อว่าเหมือนเธอกับอามันที่ไม่เคยโกหกกันดังนั้นความสัมพันธ์เธอและเขาจึงดำเนินไปอย่างสวยงามอามันก็อ้างว่ามีงานขอตัวจากไปเขาออกมาด้านนอกและส่งข้อความให้อาเลียออกมาพบเขาต่อมาทั้งสองออกมาพบกันที่ริมถนนและต่างโต้เถียงกันอามันบอกเขาต้องใช้เวลาอีก 2-3 เดือนจึงจะสอบผ่านอาเลียให้เวลาเขาแค่28 ชั่วโมงถ้าหากยังรักเธอให้เขาทิ้งเรื่องการเรียนนั้นไม่อย่างนั้นเธอจะตอบตกลงแต่งงานกับกาบี อาสมาเอานมไปให้ซูคีที่นั่งอ่านแฟ้มที่โซฟาเขาให้เธอนั่งคุยด้วยบอกอาสมาว่าวันนี้ทำได้ดีมากที่เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของกาบีกับอาเลียเพราะว่าเอกัมกับเนมัตกังวลเกี่ยวกับการแต่งงานของเธออยู่อาสมาบอกว่าพ่อแม่ทุกคนนั้นมักจะกังวลเรื่องลูกเธออยากจะขอเรื่องหนึ่งกับเขาเธอกับอามันนั้นอยากจะพาราชไปรักษาที่แคนาดาเธออยากจะเติมเต็มความฝันของอามันเอ่ยขอให้ซูคีนั้นอนุญาตซูคีฟังก็รู้สึกเป็นกังวลเพราะมันไม่ใช่เป็นดังที่เธอคิดที่ริมถนนมีคนนั่งอยู่ในรถเห็นอามันและอาเลียยืนคุยกันอยู่อาเลียบอกให้อามันจะต้องทำตามเขาก็ดึงเธอออกเมื่อมีรถพุ่งเข้ามาใกล้กาบีก็หยุดรถยิ้มออกมาถามว่ากลัวทำไมเขาไม่ได้จะชนถามอาเลียว่ามาที่นี่ได้อย่างไร อาเลียถามเขาว่าแอบติดตามมาใช่หรือไม่ กาบีบอกให้ใจเย็น เขาได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการให้พบเธอ ซึ่งเขาสามารถเชิญเธอออกเดทได้ อามันบอกตัวเขาจะเป็นคนไปส่งเธอที่บ้าน กาบีบอกนั่นเป็นงานของเขาที่จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับเธอ อาเลียบอกเป็นความคิดที่ดีก่อนที่จะพากันไปขึ้นรถ กาบีมาหาอาสมาที่ห้องเข้ามาถามว่าภารกิจลับของอาสมานั้นคืออะไร เธอบอกอามันต้องการไปแคนาดาเพื่อพาราชไปรักษาตัว เธอนั้นอยากที่จะเซอร์ไพรส์อามัน เธอก็พาเขาเดินออกมาจากห้อง บอกว่าเขาเข้ามาในห้องเธอไม่ได้ เพราะตอนนี้เธอได้แต่งงานแล้ว หวังว่าเขาจะเข้าใจ อย่าได้ทำร้ายความรู้สึกของครอบครัวเธอ กาบีก็เริ่มดราม่าติดตลก เธอถามว่าละครจบแล้วใช่ไหม ก่อนที่จะพาเขาไปที่หน้าแท่นเทวรูปเพื่อการสักการะ จากนั้นก็นั่งลงคุยกัน เขาถามเธอว่ารู้จักอาเลียตั้งแต่เมื่อไหร่ อาสมาบอกตั้งแต่มาถึงอินเดีย เขาก็ถามต่อว่านานเท่าไหร่ เพราะเธอนั้นต้องใช้เวลามากพอที่จะรู้จักใครสักคน อาสมาบอกแค่ช่วงเวลาหนึ่งในการรู้จักใครสักคนก็เพียงพอแล้ว อาสมานึกถึงอามันเอ่ยบอกต่อว่าเธอนั้นโชคดีที่ได้รู้จักอามัน และก็บอกว่าสายแล้วเธอจะต้องรีบไป กาบีบอกเขาจะไปด้วย เพราะถ้าหากเธอเกิดล้มเขาก็จะได้ประคองได้ทัน อามันเข้ามาบอกว่าเขามาเพื่อจะทำสิ่งนั้น อาสมาก็ดีใจที่อามันอิจฉา ต่อมาอามันกับอาสมามาที่ริมทะเลสาบเพื่อจะเก็บดอกบัว เขาถามว่าทำไมเธอถึงจะต้องทำเช่นนี้ด้วย อาสมาบอกว่าเขาอย่าได้เครียด เธอทำนั้นเพื่อความปลอดภัยของคนที่เธอรัก เธอชอบในการทำทั้งหมดนี้ เธอก็เดินลงไปเก็บดอกบัว มีคนแอบดูและปล่อยงูพิษไว้ที่นั่น อามันคิดที่โทรหาอาเลีย เขาเห็นอาสมาเดินลึกลงไป บอกให้เธอขึ้นมา เขาจะลงไปเอง และเขาจะไม่ให้เธอไปบูชาที่ไหนอีก อาสมาขอร้อง เธอนั้นต้องการที่จะเก็บดอกบัวไปทำบุญ ถามเขาว่าเมื่อวานนั้นเขาเป็นคนตกแต่งห้องใช่ไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งนี้ เธอก็พูดติดตลกว่าเขาพูดแบบนี้เพื่อจะไม่ให้เธอเก็บดอกบัวต่อใช่ไหม อามันบอกให้เธอขึ้นมาไม่งั้นเขาจะลงไป อาสมาเห็นงูมาด้านหลังจะฉกเขา เธอตะโกนขึ้นมาผลักอามันออกไป เธอล้มตัวคว้างูขว้างลงไปในน้ำงูกัดอาสมาอามันตกใจบอกเธออย่าได้หลับตาอุ้มเธอออกมาที่ถนนตะโกนร้องขอรถที่วิ่งผ่านไปมาให้ช่วยไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ก็ไม่มีรถหยุดเขาเห็นรถเข็นจึงได้วางเธอและเข็นไปทันทีตะโกนบอกให้เธออย่าได้หลับตาจนเมื่อพวกเขามาถึงโรงพยาบาลอามันขอให้หมอช่วยอาสมาทันทีกาบีมาที่นั่นตะโกนเรียกอาสมาเขาโกรธชี้หน้าอามันว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นก็เพราะคุณเธอได้รับการศึกษาในแคนาดาเธอกำลังทำสิ่งนี้เพื่อผู้แพ้อย่างคุณพวกคุณทำดีกับเธอไม่ได้มันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเธอที่แต่งงานกับคุณคุณไม่สมควรจะได้รับความรักจากเธอเธอนั้นเสี่ยงชีวิตของเธอเพื่อความปลอดภัยของคุณถามว่าคุณกินข้าวกินหญ้าหรือว่ากินอะไรกันแน่ให้บอกมาสิแล้วต่อไปอนาคตเธอจะเป็นอย่างไรเธอจะต้องเชื่อโชคลางอีกกี่ครั้งที่จะต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงคุณทำให้ชีวิตเธอตกอยู่ในอันตรายมันจะดีกว่านี้ถ้าอาสมาตายไปซะอามันตะโกนเสียงดังเข้ามาคว้าคอเสื้อสั่งให้กาบีหุบปากเขาจะแหกปากกาบีถ้ายังพูดอะไรอีกกาบีบอกคุณควรจะอยู่ตรงนั้นแทนเธองูน่าจะกัดคุณไม่ใช่เธออามันสงสัยถามว่าเขารู้ได้อย่างไรว่างูกัดเธอ